ร้อยเรื่องไทยแลนด์ เมืองทองเนื้อเก้ามะพร้าวสับปะรดส่วนหนึ่งของคำขวัญประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพราะที่นี่เป็นหนึ่งใน3จังหวัดที่เป็นแหล่งทองคำที่มีชื่อเสียงของประเทศโดยพบที่อำเภอบางสะพานที่เชื่อกันว่ามีเนื้อทองคำที่ดีที่สุดในโลกโดยเฉพาะทองบางตะพานหรือทองบางสะพานที่ขึ้นชื่ออย่างมากเพราะมีเนื้ออ่อนกว่าทองทั่วไปและมีสีทองเหลืองอร่ามยิ่งใช้ก็ยิ่งสุกปลั่งจนปัจจุบันถือเป็นทองที่มีราคาสูงนอกจากนี้ทองดังกล่าวยังได้รับฉายาว่าเป็นทองนพคุณหรือทองเนื้อเก้าที่ในสมัยโบราณใช้เรียกเพื่อกำหนดราคาตามคุณภาพของเนื้อทองโดยทองคำชนิดนี้มีมูลค่าถึง9บาทต่อน้ำหนัก1บาทนั่นเองและนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์